แต่ก็น่ารักอยู่ดี น่ารักอ่ะ อุ้ย อะไร อะไรอะ เห็นหรือไม่เห็น
เห็นอะไรด้วยเหรอคะ
อ๋อ ไม่เห็นเลยสักนิดอะ รู้เลยว่ากระจกติดฟิล์มแต่ชอบส่องตลอดเลย
รถนักแสดงกงใช่ไหมคะ
อ๋อ ถ้าอยู่ว่าจะขอให้ถ่ายคลิปลง YouTube หน่อย อยู่กับจะยอมทำให้ เฮ้ย ไปกันเถอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาพี่
ไง
ฮะ อะไรนะกอดกอดเหรอฮะอะไรวะทำอะไรกันอะ
ตายแล้ว
เอาไงว่าไงจ๊ะ ดี เอส Actor เนี่ยปังที่สุดในสามโลกแล้วนะฮะเมื่อไหร่จะมาสักทีล่ะถ้ามาอยู่ด้วยกันจะแต่งตั้งให้เป็นผอเลยอ่ะ
ถ้าให้เป็นประธานจะลองคิดดูค่ะ
ดูพูดเข้าสินี่โอ้โห
นั่น สนุกอะไรกันเบอร์นั้นก่อน
นี่ฮันแดซูไม่ต้องมาชวนหัวหน้าโอ
อะไรโอบโอบโอบเลยเหรอฮะคังยูซองไอ้ไอ้ไอ้คังยูซองคนทรยศ
ตลกไหมไม่ตลกเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นเสนอตำแหน่งประธานให้เลย
ประธานเลยเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
อืมแทซอง
ช่วงนี้นี่อ๋อไม่สนใจผมเลยนะ
ฮะ วันนี้ฉันมาหานายที่กองถ่ายเลยนะ
เออแป๊บนะแป๊บ ไอ้เด็กนี่เอากับเขาด้วยเหรอ
เออฮะ ครับพี่
ไปมาให้ไวเลยนะ
ฮะ ผมมาแล้วครับ
ยอนจองยอน ทำไมโอฮันบยอนมีผู้ชายมาป้วนเปี้ยนเยอะจัง
หัวหน้าทีมโอนี่เองครับ คนที่พี่อยากรู้เรื่องเขา
เออ อยากรู้สุดๆเลย
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ